เก็บผักติ้วไปกินกับป่น มีหลายกะแบ่งหมู่ ตัดกิ่งลง ใหญ่หลายก็คลุมผัก ปลูกผักแล้วบ่ค่อยงาม ผักสวนครัว มีกะเพรา มีกะหล่ำ พริกขี้หนูสวนปลูกตั้งนานแล้วก็ไม่เป็นดอกสักที คือบ่เป็นดอกน้อ ถ่าหยังน้อ พญาพริกเอ่ย อันนี้กะกำลังเห็น กำลังเห็น ออกแล้ว ออกแล้ว คือบ่ดกแท้น้อ ของเขาเจ้าปลูกคือดกแท้ อันนี้คือบ่ดก เบิ่งลูกสมุน คนไปไสกะนำ จักสิเฮ็ดจั่งใด ติดคน ติดคักติดแน่ ขยับบ่ได้ ขยับละแล่นนำ อันนี้บักแตงค้าง ลองเบิ่งว่าสิเป็นหน่วยบ่ ผักอีตู่ งามงาม จักสิแกงใส่หยัง หกของกินดีกว่าหกหญ้า ก็เลยปล่อยไว้ อันนี้บักพริก ปลูกพอบ่ได้ซื้อกิน มีหน่วยหลายอยู่ อันนี้ฮ้านบักถั่ว ดอกกะดกดกแต่บ่ติดหน่วย บ่ติดฝัก เฮ็ดจั่งใดน้อ รีวิวสวนหลังบ้าน หน้าฝนที่บ่มีฝน เข้าหน้าฝนแต่ฝนบ่ค่อยตก เฮ็ดจั่งใดดี เทวดา ขี้คร้านทำงานบ่ คือบ่ปล่อยฝนลงมาจักเทื่อ ลูกสมุนไล่หยอกกันทวนๆ ในสวนผัก หมุนเบิดล่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นน่ะ พุ้นน่ะ สุดยอดในความดื้อ ให้จบคลิปรีวิวสวนไว้ส่ำนี้ก่อน พาแมวออกสวนก่อน มันดื้อโพด สวัสดีจ้า ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อ ยายแดงมีลูกสาวสวย